أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรนะครับพี่น้องครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในประเด็นนะครับที่ นักวิชาการเนี่ยเขาขัดแย้งกัน นะครับว่าใครเป็นคนแรกหรือเป็นผู้แรกนะเพราะว่ามีไม่ใช่คนด้วยที่มาสร้างอะไรสร้างกาบะห์ นะครับคำถามก็คือว่านบีอิบรอฮีมในกุรอานเนี่ยบอกว่านะอัลลอฮ์ใช้ให้นบีอิบรอฮีมมาสร้าง นะครับแต่ปัญหาก็คือว่าจริงๆแล้วใครเป็นคนสร้างคนแรกกันแน่ นะครับนะ ก็ทัศนะที่หนึ่งก็บอกว่าอะไรมาลาอิกัตเนี่ยมาสร้างไว้ก่อนยุคนบีอาดัมเสียอีก นะครับเมียกาบะเนี่ยมาลาอิกะสร้าง นะครับก่อนยุคนบีอาดัม นะครับ ทัศนะที่สองก็บอกว่าอะไรไม่ใช่มาลาอิกะหรอก นะก็คือนบีอาดัมของเรานี่แหละ นะครับเป็นผู้อะไรเป็นผู้ที่สร้างกาบะ เป็นคนแรก นะครับส่วนทัศนะที่สามบอกว่าอะไร บอกว่านบีชีต นะครับ เป็นคนแรกที่สร้าง กาบะ นะ แต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งสามทัศนะเนี่ยนะอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าวะกอลิบุมัยยัซกรุซะฮาซาอินนามายะกุซุฮูมินกุตุบิอะฮลิลกิตาบ นะครับบอกว่าอะไรส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเอามาจากอะไรเอามาจากคัมภีร์ของพวกอะห์ลุลกิตาบทั้งนั้นแหละ นะครับนบีของเราเนี่ยไม่เคยบอกเอาไว้ นะถามว่าเราจะต้องรู้ไหมล่ะนะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่อัลลอฮ์บังคับว่าเราจะต้องรู้นะเกิดเป็นมุสลิมนี่จะต้องรู้นะใครเป็นคนสร้างกาบะเนี่ยอัลลอฮ์ก็ไม่ได้สั่งไว้อย่างนั้นนบีก็ไม่ได้บอกไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นรู้ก็ไม่รู้ก็นะไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าความรู้หรือข้อมูลที่เอามาจากอะห์ลุลกิตาบเนี่ยมันเป็นไงวะฮิยะมิมมาลายุซอดดิกวะลายุกัซซิบ เป็นสิ่งที่เชื่อก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไม่ได้ให้ฟังเอาไว้เฉยๆเท่านั้นเอง นะครับวะลายุอตมิดอะลัยฮา บิมุจัรรอดิฮาแล้วก็อะไรไม่สามารถเอาไปอ้างอิงได้เฉพาะอะไรเฉพาะคำกล่าว ที่อะไรเรื่องราวเล่าขานที่ผ่านมาทาง อาลุลกีตาบทั้งหลาย นะครับนะเรื่องราวต่างๆที่ นะครับนักมุฟัสซิรีนเขาเรียกว่าอิสรออีลียาตเรื่องเล่าของชาวบานีอิสรออีล นะครับก็จะเล่าเรื่องอะไรต่ออะไรที่มันเกินเลย นะนบีสั่งว่าไงไม่ต้องเชื่อแล้วก็ไม่ต้องปฏิเสธเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเรื่องจริงหรือไม่จริงจะฟังก็ฟังไปเฉยๆนะครับไม่ใช่เชื่อด้วยแล้วก็ไม่ให้ปฏิเสธด้วย ว่าอัมมาอิซาซอฮะหะดีซุนฟีซาลิกะฟะอะลัรรอซิวันไอแต่ถ้าหากว่ามีหะดีษหนึ่งหะดีษใดแม้จะเป็นหะดีษเดียว แต่มันซอฮีฮ์มันถูกต้องสายรายงานมันแข็งแรงคนที่รายงานเชื่อถือได้สักหะดีษเดียวเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย ฟะอะลัรรอซิวัลไอมันจะอยู่ไว้บนอะไร คืออะลัรรอซิไว้บนหัวไว้บนตาวะอะลันไอนี่เป็นสำนวนภาษาอาหรับแปลว่าเราจะเชื่ออย่างอะไร อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยถ้าเป็นอะไรเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์รายงานจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ มันไม่มีในเรื่องนี้นะเฉพาะเรื่องนี้นะเรื่องอะไรเรื่องว่าใครเป็นคนแรกที่สร้างไงสร้างกะบะห์ขึ้นมา อ้าวแล้วก็จบอายะนั้นไปเรามาดูอายะต่อมาวะกาลูฮูตะอาลาวะอิซกาลอิบรอฮีมร็อบบิจอัลฮาซาบะลาดันอามินัน วะรซุกอะฮละฮูมินัสซะมะรอติมันอามานะมินฮุมบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิร นะและจงรำลึกถึง นะครั้งที่อิบรอฮีมได้ขอดุอารอบบิจัลฮาซาบะลาดันอามินันโอ้อัลลอฮ์ขอให้พระองค์นั้นทรงบันดาลให้ เมืองนี้บาลัดเมืองนี้ก็คือไอ้เมืองมักกะฮ์เนี่ย เป็นไงอามินันเป็นเมืองที่ปลอดภัย วะรซุกอะฮละฮูแล้วก็ขอให้พระองค์นั้นทรงประทานริสกีทรงประทานปัจจัยยังชีพให้กับชาวเมืองนี้มินัสซามารอต จากอะไรจากพืชผลต่างๆมันอามานะมินฮุมบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรแก่ผู้ที่อะไรผู้ที่ศรัทธา ต่ออัลลอฮ์แล้วก็วันอาคิเราะห์จากหมู่พวกเขานี่จากชาวเมืองมักกะฮ์เนี่ย นะครับขออัลลอฮ์ทรงประทานเครื่องยังชีพให้กับเขา นะครับนะทั้งที่อะไรตอนนบีอิบรอฮีมขอน่ะ มักกะฮ์น่ะมีแต่อะไรมีแต่ก้อนหิน นะไม่มีต้นไม้มีแต่หินหินกับหินเท่านั้น นะมีแต่หินกับทรายที่เขาว่า นะครับแต่นบีอิบรอฮีมก็ขอนี่คืออะไรนี่แหละคือหัวใจของบรรดาอัมบิยะ นะครับนี่แหละคืออะไรคือความอีหม่านความศรัทธาของคนที่เป็นนบี ก็เห็นอยู่มีแต่หินแต่ขอให้อัลลอฮ์ทรงอะไรทรงประทานเครื่องยังชีพให้กับคนที่จะมาอยู่ในเมืองนี้นะ จากพืชผลต่างๆผลไม้ต่างๆแล้วเราเห็นไหมล่ะวันนี้เราไปทำฮัจญีไปทำอุมเราะห์ สารพัด ไม่มีสตังค์จะซื้ออีกที่ว่าเนี่ย นะไม่รู้จะอะไรต่ออะไรมาจากเมืองไหนกันมั่ง นะครับแอปเปิ้ลองุ่น นะฝรั่งมะม่วง นะบางทีเจอกระทั่งสับปะรด นะอยู่ที่มักกะนี่นะ มีผลไม้แทบจะทุกอย่างที่บนโลกเนี่ยมีไปรวมกันอยู่ที่มักกะหมดเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าอัลลอฮ์ทรงประทานให้ จากเหตุที่นบีอิบรอฮีมขอดุอาไว้ให้ นะทั้งที่วันที่ขอนะไม่มีอะไรเลยนะแต่นบีอิบรอฮีมขอให้ชาวมักกะเนี่ยมีอยู่มีกิน นะแล้วก็ได้จริงๆนะครับได้ตามนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกันเราจะคิดว่าโอ้โหไม่มีทาง มืดแปดด้าน นะครับไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนั่นแหละก็มีอัลลอฮ์นี่ไงให้เราพึ่ง มีอัลลอฮ์นี่ไงให้เราแบมือขอ แต่เราเนี่ยมันจองหวง เราเนี่ยมันคนอะไรคนยิงคนยโส ไม่นะเขาเรียกว่าอะไร เลือดไม่ตก นะ ก็มีอะไรยางไม่ออกก็ไม่มีการยกมือขอความ เมตตาจากใคร เรามันจะเป็นคนอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ขอกับคนนะไม่มีปัญหาแต่อย่า จะเป็นคนที่ไม่ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไม่ขอกับคนไม่เป็นไรแต่อย่าลืมอย่าเผลอตัวว่าอัลลอฮ์ฉันก็ไม่ขอ ไม่ได้ นะครับเราต้องขอเราต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเหมือนกับที่นบีอิบรอฮีมขอทั้งๆที่อะไรมีแต่หินมีแต่ทราย นะครับ ก็ขออะไรหนึ่งนะแล้วเราคิดดูนะถ้าได้ปลอดภัยมีที่อยู่ที่พำนักที่มันปลอดภัยนะร็อบบิจฮัลฮาซาบะลาดันอามินาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นโอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉันขอให้พระองค์นั้นทรงทำให้ เมืองนี่เป็นเมืองที่ปลอดภัยไปไหนก็ไม่ต้องกลัวใครปลอดภัย นะครับแล้วก็มีริสกีสองอย่างพอแล้ว นะอยู่แบบปลอดภัยแล้วก็มีอาหารการกินอยู่แล้วจะเอาอะไรอีกล่ะ ไม่เจ็บไม่ป่วยเพราะว่าก็ปลอดภัยไง แล้วก็มีอาหารการกินแล้วก็ถามว่าต้องการอะไรอีกชีวิตเนี่ย นะครับนะนบีอิบรอฮีมขอสองอย่างนี่แต่อะไรถ้าได้สองอย่างนี่ ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วจะไปต้องดิ้นรนอะไรก็ริสกีมีอยู่แล้ว บ้านเมืองล่ะปลอดภัยแล้วนอนหลับสบายไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นถามว่าจะเอาอะไรอีกชีวิตนี้ นะครับนะนี่นบีอิบรอฮีมขอมาดูคำอธิบาย นะครับมีคำอธิบายจากท่านอะไรอันญาบิดบินอับดุลลาห์กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ รายงานจากท่านจาบิดบินอับดุลลาห์บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอย่างนี้อินนะอิบรอฮีมะฮัรรมะบัยตัลลอฮิ วะอัมมะนะฮู บอกว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยเคยขออัลลอฮ์ให้บัยตุลลอฮ์นี่เป็นสถานที่ฮารามแปลว่าอะไรเป็นที่ที่ เป็นแดนต้องห้ามห้ามมาห้ามมาก่ออาชญากรรมกัน นะครับ วะอัมมะนะฮูแล้วก็ขอให้ ดินแดนนะบัยตุลลอฮ์เนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัย วะอินนีฮัรรัมตุลมะดีนะตะมาบัยนะลาบะตัยฮา นะครับ ฉันเองเนี่ย ก็ขอให้มะดีนะห์เมืองมะดีนะห์ที่นบีอพยพไปอยู่เนี่ยขอให้เป็นฮารอมเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าอะไร ฮารอมัยนี่ เป็นที่ฮารอมทั้งสองที่สถานที่ต้องห้ามสองที่ คืออะไรฮารอมมักกะฮ์กับฮารอมมะดีนะห์นบีบอกว่านบีอิบรอฮีมนบีมุฮัมมัดนะบอกว่านบีอิบรอฮีมขอให้มักกะนี่เป็นแดนต้องห้ามห้ามละเมิดกันห้ามข่มเหงกันห้ามก่ออาชญากรรมต่อกัน นะครับ ในขณะเดียวกันก็ขอให้เป็นที่เป็นดินแดนที่ปลอดภัยด้วยขอต่ออัลลอฮ์นบีมุฮัมมัดก็บอกว่าฉันนี่ก็ขอให้มะดีนะห์เนี่ยเป็นดินแดนต้องห้ามเหมือนกันในระหว่างสองภูเขานี่ก็คือมะดีนะห์เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเหมือนกัน นะครับมีภูเขา อยู่สองด้าน นะครับนบีก็ระหว่างสองภูเขานี่ก็คือหมายถึงตัวเมืองมะดีนะห์ให้เป็นอะไรเป็นดินแดนฮารามเป็นที่ต้องห้าม นะฟาลายุซอดุซอยดะฮูซอยดูฮู นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ป่า นะสมัยก่อนจะมีพวกเก้งกวางกระต่ายนกป่าอะไรเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องห้ามไม่ให้ล่า เป็นเขตห้ามล่า นะครับ วะลายุกตออู อาดอฮูฮานะครับแล้วก็อะไรและต้นไม้นี่ก็ห้ามตัด นะการที่ประกาศ ที่หนึ่งที่ใดเป็นที่ฮารามเนี่ยนะครับพี่น้องที่ไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์นะเราอาจจะว่าโอ้ยุคเรานี่ไม่มีแล้วแหละใครจะไปตัดต้นไม้มาทำฟืน นะครับแต่อะไรถ้ายุคก่อนนะมันใช่มันยังไม่มีแก๊ส ยังไม่มีโรงแรมยังไม่มีใครมาทำอาหารเลี้ยงไปถึงเขาก็ต้องอะไรต้องหุงหาอาหารกินกันเองและบางครั้งก็จะไปเจออะไรไปเจอพวกสัตว์ป่าที่มาอยู่ในเขตฮารามเนี่ยนะครับก็ให้เรารู้ว่าอะไรเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ ห้ามล่าสัตว์ห้ามตัดต้นไม้ห้ามถอนกระทั่งหญ้ายกเว้นอะไรหญ้าบางชนิดเท่านั้นเองนะที่มีหะดีษมารายงานมาบอกว่าอะไรบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยขอไว้ว่าอันเนี้ยมันใช้อะไรใช้ ใช้เป็นเชื้อเพลิงนะในการหุงหาอาหารก็ขอให้นบีเนี่ยยกเว้นไว้เป็นอะไรเป็นบางอย่างนบีก็ยกเว้นไว้ให้ตามนั้นนะครับเดี๋ยวจะมีมาในหะดีษต่อไป นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรเป็นอันหนึ่งที่บอกว่าอะไรบอกว่านบีอิบรอฮีมนะความหมายของนบีอิบรอฮีมไว้วะอิสกอละอิบรอฮีมร็อบบิจอัลฮาซาบะลาดันอามินันแปลว่าอะไรขอให้เขตมักกะเนี่ยเป็นแผ่นดินฮารามห้ามอะไรห้ามมาทำร้ายกันห้ามมาเข็นฆ่ากันในนี้นะครับแล้วก็นบีมุฮัมมัดก็มีหะดีษมาอธิบายความหมายที่นบีอิบรอฮีมขอนี่คือขอให้เป็นตะเนาะฮารามที่เราเรียกกันคือเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ห้ามอะไรห้าม ข่มเหง ห้ามฆ่ากันนะครับห้ามหลั่งเลือดนะในดินแดนมักกะนบีอิบรอฮีมขอไว้ที่มักกะส่วนนบีมุฮัมมัดก็มาขอให้ที่มะดีนะห์เป็นเหมือนกับที่มักกะเหมือนกันนะครับเวลาของเราหมดแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.